เนาะ ไอ้กลมๆเนาะ เอาหายไม่โชคไม่หลาบไม่โชคไม่หวานเดี๋ยวพอเบิ่ง อ๋อ ถามว่าพ่อดวงดีป่ะพ่อว่าถาม พ่ออยากไปไหนก็ลูกเต้า พ่ออยากไปไหนไหม เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังนะลูกบุญมีแต่กำบังนะลูกเต้า เออดีแล้วล่ะเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณคนดีแล้วลูกเราดีแล้วลูกดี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  เมื่อนี้ได้มาหาพ่อพ่อแต่ยังเขาได้มาว่าค่ะ พ่อขยับพังแค่นอน บักหางหน่อยพอไหม หางหน่อยขาเอิญบักหางหน่อย ตั้งแต่ที่มึงคือหนังหนึ่งเด้ เป้าหูจักดอกว่าเจ้าของเป็นผู้ใด ที่ดื้อที่มึงบอกว่าอย่าไปเรียนแค่อย่าไปเรียนแค่ ไปเรียนแค่พ่อแตกเมื่อกี้น่ะ ที่ดื้อที่มึงเขาเอิญบักหางน้อย ว่าจะเผลอว่าไรได้ เขาเรา เคยแค่ดูจังจัง เอาไปเองแค่แตกมั้งแค่แตกมั้ง เอามาเงาที่มาชาตินี่ก็จะเป็นหมอแค้นคือเก่านานละเพราะว่าทำชมขี้ดื้อขี้มึง ได้เป็นแค่ หมอแค้นก็จะได้เป้าไข่ ต่อไปถึงมีการไม่งานแล้วลูกเรา ต่อไปถึงมีการไม่งานลูก ที่ได้จึงเกียร์ครอบครัว คือตีทำดีแล้วลูกเรา แค่ไขมันได้ ใจเขาคิดว่าที่แค่ไขมันได้แล้วลูกเราอย่าไปเอ็นไหวกับโมพวกบ่เอาบ่เอา เชื่อมั่นตัวเองนะลูกเรา อนาคตยังยาวไกลยังจะเป็นหมอแคนอีกต่อไปที่ได้มาเป่าให้พ่อฟังอีกคือเก่าต้องเก่งกว่านี้แล้วต้องเก่งกว่านี้ ตักน้องตักน้อง ใจเย็นๆพอให้มันโชคทักก่อนลูกที่มาดอกว่าท่านว่า ได้โชคแท้แล้วเนาะ ได้มาแท้ได้มาหาพ่อแท้แล้วลูกเรา อันนี้มันผู้ใดอันนี้มันปูตาหูจักปูตาวะปูตาวะ เป่าแคนก็พอใช้ได้แต่เป่าชื่อพ่อไม่ได้เลย เป่าชื่อพ่อไม่ได้แล้วอีนางมากเนาะ แล้วพ่อเสียหาไถ่ก็ หาแกงก็เกาแล้วลูกเรา หาแกงก็เกา หาไม่การไม่งาน หาเงินไหลน้องทองไหลเขามาเมียยับไปเอาเมียเรายับไปเอาเรายับเอาไปเอาเรา ต้องให้เขามาแต่งเอาแล้ว
โอ้โห
เนาะคนเรานี่ต้องแต่งเองนะ
อืม
ไม่ไปแต่งเขานะ ต้องให้เขามาแต่ง รูปหล่อเหมือนพ่อเลย
อืม
ว่ามันเข้ามาด่าได้หมอแค่ บ่แต่งเอาบ่ได้เลยแม่นบ่ ค่าตัวแพงนะพ่อค่าตัวแพงนะว่าฉันได้หมอแค่หรอ พักแน่เนาะ ร่างว่าแสดงว่าคำหน่อยพ่อไหน ทีมันคืออย่าง เนี่ยห้ามเอาว่าท่านให้เอา ถ้าจะเอาต้องมาบอกพ่อก่อน เอาว่าอะไรดัก จะไปหารักมาเขาแล้ว เอ้ามักเขาว่าให้เขารักมากจากของมาเป็นอย่าง พักแน่เนาะ แต่ของห้ามไปแรงน้ำเขา ต้องให้เขาแรงน้ำมันจะถือถูกต้อง ธงชายชาติทหารคือนี่ เขามันชอบหมาด่าได้ ตั้งทานกระเลือกร้านนะหาพ่อเขาเว่าดูแล้วนะอีพ่อกระดา เราว่าเช่าชกเช่าปากเองพ่อเงินนี่มันโตไรเบาเดี๋ยวพ่อใครถึงวันที่16แต่พอเร็ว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 อยากได้เร็วเร็วว่าท่าน รถเอาที่เขาขายแต่งยกขางล่างว่าท่านอยากได้ก็ไปคิดเอาทำไมไปคิดเอาทำไมเข้าถึงน่ะไปคิดเอาทำไม เขาไม่ขายว่าหรอ
เมิดแล้วปู
มาได้บอกเก้าถึง
จ้า
ขันมาเก้าถึงก็ไปเอาชื่อเก้าทำไม
ศูนย์เก่าก็เอาแล้วปู
เอาชื่อเก้าเอาหมดเอา
โอ้เมิดจ้า
ฮะ
บ่มีคนเอาปู
ไปยังคือว่าเอาใครถามแล้วขายเก้าทำไมไม่เอาล่ะ ลงไปเอาเดี๋ยวนี้นะ ทำไม ถ้าไม่เอาจะเสียใจนะถวายน้อยลอยลม ถวายน้อยลอยลมถ้าไม่เอาจะเสียใจนะถวายน้อยลอยลมจะได้ดมยานะ
<laughs>
แต่ว่าพ่อไม่บอกแต่ว่าพ่อไม่เตือนนะ
เออ
ปู่บอก
สิไปเอาละพ่อบัดนี้
ก็บอกไปแล้วก็บอกไปแล้วว่าเก้าอยู่ท้ายเก้าอยู่ท้ายก็ไม่พากันฟัง
โอ้
พ่อบอกเก้าถึงมันก็เป็นถึงเก้าไรเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ย
เอาแล้วจ้าปู
อืม
เอาให้มันเหมือน
เอามันหมดติปู่
เขาจะได้ขาย
นะ เอา
นี่พ่อช่วยขายอีก
ปู่จะ
ใช่ ให้รถแต่นี่ได้ขายดีไปมาเมื่อจู่ๆแต่หนึ่งหอดเก้าแต่เก้าหอดถุงมาทัน ฮัลโหล ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เพื่อนพอปล่อยถึงว่าไม่ ถึงได้ไงล่ะ
อืม
เห็นว่าร่องไทยเก้าถึงว่าพอว่า
อืม
แม่นว่าถวายเนาะ
แม่นอยู่พ่อ
ฮัลโหล ร้องเบิ่งโลดคันผู้ใดว่านับเลย ว่าไม่ดักฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ว่าหอดสิบจักเถื่อ
<laughs>
นับว่าได้กับหอด9 ถึง แม่นว่าฉัน
แม่นอยู่พ่อ
ว่าเชียร์ให้หมอแข้งไปนับคือค่ะ หมอแข้งกับว่าฮัลโหล ฮัลโหล test
ตัวเสื่อม
test โอ้มันได้เต็มหมดว่าค่ะ
อืม
ว่าจังทัน ฮัลโหลว่าคือกันนะ ผู้ใดก็ว่าคือกัน เอ้ามามือนี้ก็ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาดีแล้วล่ะเอามาคาระบะพอหมอแค่หน่อยมาหาพอบักหาหน่อยพอนั่นน่ะ ตั้งแต่อดีตชาติว่าหงจักหรือว่าผู้ใดเป็นไผขี่มึนคือสิตาย บอกว่ายับอะไรแค่ยับอะไรแค่ แตกเหมือนนังว่าเกิดว่าชาตินี้ได้เห็นมั้ย ได้จะเอาแค่ไหนจะเอาแค่อยู่หัน เขาว่าเห็นหนังกับว่าเห็นเป่าแต่แค่ มันหนักแต่พอใจมันรักนะพ่อว่าจัง ใจมันรักแต่ทำยังไงได้ฮักก็ผู้สาวคุณได้พอแค่ว่าฉันแม่บอก เพราะว่าพอท่านไหนไม่ผู้สาวแบบอ๋อหาว่าหาว่า ว่าตั้งหัวพอแล้วไม่อยู่ เตรียมตัวออกหักไว้ว่าเอ้ยผู้ใดสนใจหมอแค่บ่น่ะ หักแม่อ๋อมีใดก็เอาไม่ได้คือเก่านั่นแหละพอผู้ที่ในใจเขาคิด หักแม่นะ ไม่หกเลยไม่หกเลยไม่หกเลย
อืม พอ
ว่าจังไหน
อันแค้นที่เป่านี่มันแค้นหยังพอ
แคนที่เป่าเขาเอิ้นว่าแคนผู้หญิง คือจากไหมแคนผู้หญิง
แค้นผู้หญิง
แคนผู้หญิงเขาเอิ้นแคนผู้หญิง
แค่พี่แค่18แล้วปู่
เป็น
ผู้ใดว่าแคนทิพย์ มันบอกมันแคนทิพย์ มันเป็นแคนทิพย์เก่า
โอ้
โอ้แค้น19บ่พออืม
เขาเอิ้นแคนทิพย์เก่า
สมัยอยู่หมอแคนน่ะตัวปู
หมอแคนผู้ชาย
โอ้
อายุเท่าไหร่19พอดีเอามาโชว์ให้คนเบิก
โอ้แค้น19
แคนก็แคน19ผู้เป่าก็เป่า19 19หูจักไป อีน่าสำคัญหูจักไปเหรอ แคน19ผู้เป่ากับ19ไป แต่ทำไมฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทำไมมันเป็น9 0
ทำได้ตัวนี้
ก็1 ถึง 9มันก็เป็น19กับ9 0นั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องสงสัยดอกหัวหนองเอ้ย
<laughs>
กำลังขีดเขียนที่พอว่ามันอีกแล้ว เพราะท่านว่ามันจักเสียว่าจะโตเก้านั่นแหละ ได้คือเก้านั่นแหละได้คือเก้านั่นแหละ
190 อืม190
เอ้าเฮ็ดจังทันหรอมันจังแล้ว
โอ้จังโอ้แม่นแล้วบ่พ่อบัดนี้
เฮ็ดจังทันหรอให้มันแล้วมันคือ้ว่าครับ
โอ เออมันแล้วมันทั่วซะเนาะ 190
มันยากมันช้านะ
<laughs>
190หรือ109ให้มันแล้วมันคือว่าให้ถามโตเท่านั้น
เออ โอ้ยสาธุสาธุ
ให้มันแล้วมันคือว่าครับ ทบกับหมอแค่มาหาคอมึง เอารถพ่อไปหับเถยว่าอย่างเงี้ย รถพอเราขั้นแดงๆนะห้ามไปนั่งข้างหน้านะห้ามไปนั่งข้างหน้า นั่งไม่ได้ รถปูตา เอาที่ขับขา เอารถพ่อไปเลขท้ายพ่อมันถือว่ามันเลขท้าย ยังไม่บอกเอาแค่นี้ก่อน เอาเราขั้นไหนไปหาหมอแค่พอเราขั้นไหนพอแล้วนะ มือดีกับมือฉันบ้านดี หมอแค้นเขาก็เอามาปงข้าวแล้วว่าหาที่พ่อพ่อมาท่าน พ่อเท่าไหร่พ่อได้รับแล้วแล้วถูกต้อง เอาหาไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวานว่าจังไหนอีนางกองกองสีเฮ็ดหนังเอาเฮ็ดสีว่าจังไหนกะว่าไม่ผู้ใดอยากถามก็ถามมา
อ้าว
อืม
มาเฮี้ยงทำ
หมดแล้วถามเรามาหางแห้งว่าเราบอกเหมือนกัน
ครับผม
ปู่ก็บอกว่าแล้วเนาะ
อืม
จักสิเฮ็ดจังไหนว่า
ม่อนลงซะปู
บ่บ่ลงบ่อยาก ขันกับว่าแตงสิลงเฮ็ด
โอ้
เออ
ขัน
ขาดน้อยขัน
กับแตงขันไม่มันลงทำไม
เออ
ลงเฉพาะว่าลงหรอกขันบ่แตงขัน
ให้แต่งเท่าใดเนาะครับ
ใช้ค่ายมาพร้อมแล้วขันใช้ค่ายว่าถือว่าลงคือเก่า นั่งอยู่นี่หรอวะ
ใส่ไข่จักบาทละปู่
อยู่ไสละขันน่ะ
แล้วแต่สิใช้มาเดี๋ยวสิพิจารณาดอก ข้าจะขันว่าลงเลยนางเหมือนมือเลย
ดอกไม้แล้วเนี่ย
เอาปวดแขนก็ตามแล้วว่ามันแขนพอมั้ง ถือกล้องไว้ห่างหลักผู้ใดก็ได้
<laughs>
พอว่าลงก็บ่ได้ออกไปสักคน
โอ้แล้วพ่อ ก็ถ้าฟังพ่อเว้าอยู่นี่แหล้วเนาะ
ร่องเบิ่งทำ แป้งขันเขามา
สบายหน่อยแล้วปูถืออยู่กล่องผู้เดียว
<laughs>
เอาปวดแขนก็ห่างหลักถวายมาค่ะ
ขันนิมนต์จะเท่าไหร่เนาะปูขันนิมนต์
เอามาเบิ่งดู มาแตงไข่ถือว่าอะไร
อย่าใส่ซะ
เลยสิแต่งถือครับ
มาแตงถือว่าหลักค่ะ
โอ้อยู่นี่มี19บาทพอดี
เอาบ่ใส่
หึ
เอามาเบิ่งดูมันถือว่าอย่างไร แต่งขันห้าเข้ามา แต่งขันห้าในเมืองดง
บ่เป็นหยัง
แต่งขันหาไม่มองดงมาทางว่า
ไปปะ อะไรบ่
ถือว่า
แต่งถือว่าพาเบิ่งดูว่าค่ะ
อยากให้ปู
มือนี่แต่งขันหาว่าถือคือเก่า
อืม
สงสัยถือว่าอะไรร่องดูสงสัยถือได้คืน
ใส่ยิงบาทละปู
แต่งคืนฉันตัวแต่งขัน อีนักก้องกอด แต่ไม่ถูกนะ
เอาใส่อีกเท่าไหร่คะ
เอามาใส่อีกที
จักบาทปู
เอามาใส่เยอะจะบอก ห้ามเอาติ๊บมาใส่นะ แยกกันคนละส่วน ค่ายเป็นค่ายติ๊บเป็นติ๊บตัว มาใช้การจังไหนไหมมาแค่นอน มองนี่ ไปเทศต้มผาปลาไหมวะ
ครับผม
จ้า
อีนั่งหลาไปเว่าถือเว่าปีไปยังก็ไปเว่าทิพย์อยากถือด้วย ได้19,732 บาทได้19,772 บาท
อืม
ร้องหนาลงหลังเก๊สอง คือถามสองเก๊สองคือถามสอง ถ้ารู้ ไม่จักโตว่าพอตัวเก๊สองกับสาม ไม่โตนึง มีตัวเดียวอยู่ในห้างแหละ อยู่ในห้างแปลว่าอย่างพ่อ อยู่ในขันนั่นน่ะ หูจักว่ามีอย่างหนึ่งแล้วก็มีเก้าใช่ไหม
ครับ
19,772 บาท มันอยู่ในหันมั้ง หูจักว่าโตใด
เรียกตวงกับปู
ไม่ใช่
19 19
ไม่ใช่
หนึ่งจะไปกับหนึ่ง
197
อ๋อ
ถวายหน่อยว่าหูจัก
<laughs> เขียนไว้แล้วเด้พ่อบ่ฮู้
พอว่าถือว่าบอกเดียว นังไปท่วงรู้เหรอ น้องเก้าเก๋ถวายหน่อย เก๋หนึ่งเก้ากันไป เราหลังอยู่ในหาหลักที่จะทำหน้าบ้าง ขันค่ายเขาถือตั้งแต่ ได้แล้วลูกเต้า เอาหายไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกถูกทุกคนหายเงินไหลน้องหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเต้า
สาธ
หายดูดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนนะลูกเราเอาห้างไม่ดีได้ห้างไม่ดีแต่เอาเดี๋ยวดีไม่แห้งลูก
ุ สาธุสาธุ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ FC ร่ำรวยกับทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีนะครับเนาะสวัสดีครับ